สวัสดีครับ พบกับ ชาแนล เชียร์ลิเวอร์พูลครับ ก่อนชมคลิปกันต่อนะครับ ผมขอขอบคุณนะครับ คุณผู้ชมและเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมและติดตาม ชาแนล เล็กๆช่องนี้ครับ หากถูกใจคลิปนี้นะครับ สามารถช่วยกันง่ายๆได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน คอมเมนต์นะครับ หรือส่ง super thanks เข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ขอบคุณนะครับผมมาเริ่มกันที่ประเด็นแรกนะครับ ด้วยความพร้อมของนักเตะลิเวอร์พูลนะครับ ก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะลงแข่งกับทีมเอเวอร์ตันในคืนวันจันทร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เวลาตีสามนะครับ เยอร์เกนคล็อปนะครับ ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเตียโก้เจ็บสะโพกนะครับ ส่วนอาการบาดเจ็บรุนแรงแค่ไหนนั้นคล็อปก็ไม่ได้พูดไว้นะครับ แต่เตียโก้กำลังนะครับทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองฟิตทันลงสนามเจอกับทีมเอเวอร์ตันนะครับ ชอต้านะครับก็กลับมาฝึกซ้อมได้แล้ว ด้านเฟอร์มิโน ฟานไดและอาตู แม้จะใกล้ฟิตแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถลงเล่นในเกมกับเอเวอร์ตันได้นะครับ เว็บไซต์ This is Anfield นะครับ คาดการณ์ว่า แนทฟิลิป เฮนเดอร์สัน และฟามินโย อาจได้ลงเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้นะครับ ก็ติดตามและเอาใจช่วยกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับ ถึงเวลาสักทีนะครับ ลิเวอร์พูลต้องเก็บ สาม แต้มในพรีเมียร์ลีกให้ได้สักทีนะครับ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปมากกว่านี้ครับ ประเด็นต่อมานะครับ คาโอรุ มิโตมะนะครับ ปีกตัวจี๊ดของทีมไบรตันได้ออกมาปกป้องและชื่นชมเทนต์อาร์โนครับ Snow Pocket นะครับ สมาชิกเว็บไซต์ reddit dot com นะครับ ได้ออกมาแปลบทสัมภาษณ์ล่าสุดของมิโตมะ ที่ได้ให้สัมภาษณ์เป็นภาษาญี่ปุ่นกับทาง Sport V Now สื่อเกาหลีใต้ ผู้สื่อข่าวนะครับได้ถามเขาว่านักเตะคู่แข่งคนไหนที่สร้างความประทับใจให้กับเขามากที่สุด เวลาที่ดวลกันตัวต่อตัว มิโตมะนะครับได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าตอนที่เขานะครับเล่นอยู่ที่ญี่ปุ่น เคโกะ ซึเนโมโตะนะครับผู้เล่นของทีมคาชิมะแอสเลอร์ และโฮทากะนากามุระ ผู้เล่น F ของทีม เอฟ ซี โตเกียว เป็นสองนักเตะคู่แข่งที่ญี่ปุ่นนะครับที่สร้างความประทับใจให้เขามากที่สุด นักเตะญี่ปุ่นทั้งสองคนนั้นนะครับหยุดเขาได้แล้วหลายครั้งนะครับเวลาดวลกันตัวต่อตัวนะครับอีกทั้งรู้สไตล์การเล่นของเขาเป็นอย่างดี แต่ถ้าให้พูดถึงนักเตะคู่แข่งต่างชาตินะครับที่เขาประทับใจคู่แข่งคนนั้นก็คือเทนต์อาร์โนนะครับเพราะในมุมมองของมิโตมะแล้วนะครับแม้เขานะครับจะเลี้ยงผ่านบอลผ่านไปได้นะครับแต่เทนนะครับก็จะกลับมาขวางเขาอีกครั้ง นอกจากนั้นนะครับมิโตมะยังชื่นชมยังชื่นชมเทนว่ามีแขนนะครับที่แข็งแรงมาก มิโตมะนะครับยังได้ปกป้องเทนอีกว่าผู้คนนะครับพากันวิจารณ์ว่าเทนเล่นเกมรับแย่ แต่ความจริงที่เขาเจอมาไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับ เทนเป็นผู้เล่นที่แข็งแรงมากนะครับ และทั้งหมดนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของมิโตมะนะครับที่ออกมาพูดปกป้องและชื่นชมเทนอาร์โนนะครับ แล้วเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลนะครับคิดยังไงกับการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ของมิโตมะครับ ประเด็นต่อมานะครับ เมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ นักข่าวคนดังที่เชื่อถือได้ ก็ได้ออกมาโพสต์คลิปนะครับ อัปเดตสถานการณ์ของทีมลิเวอร์พูลของพวกเราไว้ สอง เรื่องด้วยกันครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ คือเรื่องของนักเตะลิเวอร์พูลที่กำลังจะหมดสัญญาหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้ โรมาโน่เปิดเผยว่า สอง นักเตะที่จะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลไปแบบฟรีๆ ก็คือนาบี้เกตาและอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนนะครับ เรื่องการต่อสัญญาของพวกเขากับลิเวอร์พูลไม่มีความคืบหน้าอะไรนะครับ และไม่มีการพูดคุยกันกับตัวเอเย่นของนักเตะเลยนะครับ ส่วนมิลเนอร์นะครับ โรมาโน่ขอให้แฟนบอลลิเวอร์พูลจับตาดูสถานการณ์ของมิลเนอร์ไว้นะครับ เพราะมิลเนอร์อาจต่อสัญญานะครับ อาจได้สัญญาใหม่กับลิเวอร์พูล ด้านเฟอร์มิโน่นะครับ โรมาโน่ก็ได้ออกมายืนยันเช่นเดียวกันนะครับ ว่าเฟอร์มิลิเวอร์พูลนะครับได้ยื่นสัญญาใหม่ให้เฟอร์มิโน่แล้ว โดยสัญญาฉบับใหม่นี้นะครับ จะเป็นสัญญาระยะสั้นเพียง สอง ปีเท่านั้นนะครับ เรื่องที่สองนะครับที่โรมาโน่ได้ออกมาพูดถึงก็คือเรื่องของจูดเบลลิงแฮม โรมาโน่นะครับออกมาเปิดเผยว่าเยอร์เกนคล็อปนะครับนั้นยังคงอยากได้ตัวจูดมาร่วมทีมลิเวอร์พูลไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ตัวจูดนะครับยังไม่ได้ตัดสินใจว่าเขาจะย้ายไปเล่นที่ไหนในฤดูกาลหน้านะครับ เรื่องการเจรจาสัญญากับตัวจูดนั้นมาร์คพ่อของจูดนะครับจะเข้ามาเป็นผู้ดูแลเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ไม่มีเอเย่นนักเตะคนอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ การตัดสินใจย้ายทีมที่กำลังจะเกิดขึ้นจึงขึ้นอยู่กับตัวจูดและพ่อของเขาเป็นหลักนะครับ โดย สาม ทีมนะครับที่เป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวจูดไปร่วมทีมมากที่สุดได้แก่ทีมลิเวอร์พูล ทีมเรอัลมาดริด และทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับโรมาโน่ยังออกมาเปิดเผยว่าทีมเชลซีนะครับไม่ได้ยื่นซื้อตัวจูดในช่วงเดือนมกราคมอย่างที่มีข่าวลือแต่อย่างใดนะครับ และทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากคลิปล่าสุดของฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับ ประเด็นต่อมานะครับมาอัปเดตข้อมูลเรื่องการซื้อทีมลิเวอร์พูลกันสักนิดนะครับ ข้อมูลนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆต้องฟังและวิเคราะห์กันดีๆนะครับมาร์คโอโคเนลนะครับนักข่าวสายหงจากเว็บไซต์ เดฟโอคอป ดอท คอม นะครับได้มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษกับทางโมฮัมเหม็ดซาอิดอัลกาบี นักข่าวชาวกาตาร์ที่มีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า สี่แสน คนนะครับโดยสอบถามถึงเรื่องการซื้อทีมลิเวอร์พูลจากทางฝั่งกาตาร์ นักข่าวชาวกาตาร์รายนี้นะครับได้ออกมาให้ได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้นะครับใกล้จะมีข่าวใหญ่ออกมาจากฝั่งกาตาร์ว่ากาตาร์สปอร์ตอินเวสเมนต์หรือ QSI ไม่สนใจซื้อทีมลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้ว เนื่องจากพวกเขานะครับไม่พอใจสัดส่วนการถือหุ้นที่ FSG เสนอให้เพียง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น QSI นะครับได้ยื่นคำขาดให้ FSG แล้วว่า FSG จะให้ QSI ได้ถือหุ้นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ FSG จะไม่ได้อะไรเลย ซึ่งปัญหาของสัดส่วนของการถือหุ้นนะครับที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้นี้เองนะครับจึงเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่นักข่าวกาตาร์รายนี้เชื่อว่าในเร็วๆนี้นะครับจะมีข่าวออกมาว่า QSI ไม่ซื้อทีมลิเวอร์พูลแต่เลือกที่จะไปซื้อทีมอื่นแทนครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ย้ำนะครับ อย่างไรก็ตาม มาร์ค โอโคเนลนะครับ นักข่าวสายหงผู้เขียนข่าวนี้นะครับ ก็ได้จับผิดคำให้สัมภาษณ์ของอากาบีนะครับ นักข่าวชาวกาตาร์ว่ามันแปลกมากนะครับ ที่ QSI จะซื้อทีมลิเวอร์พูลครับ เพราะล่าสุดนะครับ คาเวเฮโซเฮคอนะครับ นักข่าวจาก Sky Sports ก็ได้ออกมายืนยันอีกคนเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่า QSI นะครับที่ปัจจุบันเป็นเจ้าของทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่สามารถซื้อทีมในอังกฤษที่ลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับ เนื่องจากผิดกฎของยูฟ่าที่ระบุไว้ว่าเจ้าของทีมไม่สามารถเป็นเจ้าของทั้งสองสโมสรที่ลงแข่งในรายการเดียวกันได้ ด้วยเหตุผลนี้นะครับ QSI จึงไม่สามารถเป็นเจ้าของทีมในอังกฤษที่ลงแข่งในแชมเปี้ยนลีกได้นะครับ แต่กลุ่มนักลงทุนนะครับจากกาตาร์กลุ่มอื่นๆนะครับสามารถซื้อทีมในอังกฤษได้อยู่ดีครับ และทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากมาร์คโอโคเนลนักข่าวสายหงที่ได้สัมภาษณ์นะครับ และจับผิดคำให้สัมภาษณ์ของโมฮัมเหม็ดซาอิดอัลกาบี นักข่าวชาวกาตาร์นะครับ เรื่องการซื้อทีมลิเวอร์พูลก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นในโลกของธุรกิจครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับ มาปิดท้ายกันที่คำให้สัมภาษณ์ล่าสุดของเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ที่ออกมาอ้างว่าทีมลิเวอร์พูลของพวกเราพยายามให้ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้โดนยูฟ่าแบนครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกตั้งข้อหาละเมิดกฎการเงินนะครับ ซึ่งอาจต้องเจอโทษหนักที่สุดนะครับ ถึงขั้นถูกแบนจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึง สอง ปีก่อนที่สุดท้ายนะครับ ทีมของเป๊ปจะอุทธรณ์สำเร็จไม่ถูกยูฟ่าแบน ซึ่งเรื่องราวในครั้งนั้นนะครับ เป๊ปจำได้ดีและไม่เคยลืมนะครับ ว่าทีมลิเวอร์พูลของพวกเราและทีมในพรีเมียร์ลีกในตอนนั้นอีก แปด ทีม พยายามทำให้ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกแบนจากยูฟ่าครับ เว็บไซต์ The Athletic นะครับ สื่อชื่อดังที่เชื่อถือได้ ได้ออกมาเปิดเผยคำให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ของเป๊ปไว้ว่า ตอนนั้นนะครับ ระหว่างที่ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังรอคำตัดสินจากยูฟ่าอยู่ เก้า ทีมในพรีเมียร์ลีกตอนนั้นนะครับ อย่างทีมเบิร์นลีย์ ทีมวูฟ ทีมเลสเตอร์ ทีมนิวคาสเซิล ทีมสเปอร์ ทีมอาร์เซนอล ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมลิเวอร์พูล และทีมเชลซี ต้องการให้ซิตี้ถูกแบนจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะต้องการแย่งโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอง เป๊ปบอกว่านะครับปัญหาในตอนนี้ที่ทีมซิตี้เจอจึงไม่ต่างกันจากครั้งนั้นนะครับทีมซิตี้มีทนายที่ดีเช่นเดียวกันกับทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกอีก สิบเก้า ทีมที่จะจ้างทนายมาสู้คดีกับซิตี้เช่นเดียวกัน ก็ถือเป็นคำให้สัมภาษณ์ที่ดุเดือดมากนะครับ เพราะระหว่างที่เป๊ปพูดเรื่องนี้ไปด้วยนะครับ เป๊ปก็ชูนิ้วบอกไปด้วยนะครับว่าทีมในพรีเมียร์ลีกทีมไหนบ้างนะครับ ทั้ง เก้า ทีมนะครับ ที่หวังให้ซิตี้นั้นถูกแบนจากยูฟ่านะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมเป๊ปถึงกล้าพูดเรื่องนี้นะครับ ผ่านสื่อได้ระบุชื่อชัดเจนเลยครับว่าเป็นทีมลิเวอร์พูลเป็นทีมนั้นทีมนี้โดยไม่กลัวโดนฟ้องนะครับ หรือเขานะครับมีหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรหรืออย่างไรนะครับ ถึงออกมาอ้างว่าทีมลิเวอร์พูลของพวกเราอยากเห็นทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกแบนจากยูฟ่าเมื่อตอนนั้นนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูคลิปนี้ได้นะครับ ในช่องของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ Official นะครับ ที่เห็นอยู่ในรูปนะครับ โดยสามารถดูและฟังตั้งแต่นาทีที่ สามจุดสี่ศูนย์ เป็นต้นไปนะครับแล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับคำให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลและคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้หากถูกใจคลิปนี้นะครับสามารถช่วยกันง่ายๆได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดแจ้งเตือนคอมเมนต์หรือส่ง super thanks เข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับแล้วหลังจบเกมนะครับลิเวอร์พูลเจอกับทีมเอเวอร์ตันมาเจอกันอีกครั้งครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ